รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอแนวทางการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับ ซึ่งปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับ มีผลกระทบต่อพวกเรามากมายนะครับ อย่างเช่น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย มีโรคอุบัติซ้ำอุบัติใหม่ แล้วก็ทำให้คนเรานะครับดำรงชีวิตได้ยากลำบากมากขึ้นนะครับ จะเห็นจากอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆ คนเราจึงต้องมีการปรับสภาพแวดล้อมนะครับ วันนี้นะครับกับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับ ของเพื่อนๆในกลุ่มนะครับ ว่าเขามีวิธีการอย่างไรนะครับ ในการแก้ไขปัญหาสภาวะโลกร้อนนะครับ และเขาจะช่วยโลกอย่างไรนะครับ ให้โลกเย็นลงขึ้นนะครับ เชิญไปดูกันเลยนะครับ
กิจกรรมลดโลกร้อนของดิฉันนะคะ คือการปั่นจักรยานมาเรียน เนื่องจากดิฉันอยู่หอใน ซึ่งมีระยะทางใกล้ๆ จึงช่วยลดโลกร้อนโดยการปั่นจักรยานค่ะ
ใช้บันไดแทนการใช้ลิฟต์จะช่วยลดพลังงานไฟฟ้าและช่วยลดสภาวะโลกร้อนแถมยังเป็นการออกกำลังกายไปในตัวให้แข็งแรงด้วยค่ะ
ทางเดียวกันไปด้วยกันก็ได้นะคะ โบโบมากทำไมเร็วๆเอาย่างข้าสวยอยู่หันล่ะเอาเอานี่หมวกกันน็อกนี่หัวเฮาอยู่ใกล้กันไปน้ำกันลดโลกร้อนหูอยู่บ่เออ ไป เออ มามาคืนคืนจับดีๆเด้อ ถ้าผมมือข่อยบ่รับผิดชอบเด้ ขึ้นแล้ววะขึ้นแล้ววะขึ้นแล้วล่ะ
การทิ้งขยะให้ถูกที่และ การทิ้งขยะให้ถูกประเภทนะครับ เพื่อช่วยลดโลกร้อนครับ
การกดเงินโดยไม่กดรับสลิปจะเป็นการช่วยลดโลกร้อนครับ
แปดบาทค่ะ
ไม่เป็นไรครับผม
ตลอด ตลอดไหมคะ
การใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกเป็นอีกวิธีหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อน ยังไงช่วยกันใช้ถุงผ้าเยอะนะครับ
เปิดแอร์ที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา แค่นี้ก็ช่วยลดโลกร้อนได้นะครับ
โอมาโอ การเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ เป็นการลดใช้พลังงานจากการเปิดพัดลมและแอร์ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยโลกเรานะครับ
ปิดไฟทุกครั้งหลังจากที่ใช้แล้วโดยที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง
Reuse คือการนำกลับมาใช้ใหม่ อย่างเช่น กระดาษที่เราใช้ไปแล้วหน้าหนึ่งเราสามารถนำหน้าหลังกลับมาใช้ได้อีกค่ะ
กระดาษที่เราใช้แล้วนะคะ สามารถนำมาทำให้เกิดมูลค่าใหม่ได้ค่ะ
การออกมาหากิจกรรมข้างนอกทำเป็นการลดพลังงานไฟฟ้าภายในห้องพักค่ะ
เอาเป็นยังไงเปิดรถไว้ล่ะ คือบ่ดับผู้บอลเปลืองน้ำมันแล้วก็เฮ็ดให้โลกร้อนพร้อม
เอาเฮาบ่ฮู้เนาะสั่นกับปิดก่อนซะ
การตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกใช้งาน จะเป็นการลดพลังงานน้ำมันนะครับ เราจะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ
ตายตายตายไม่อยากรู้ปิดน้ำเลยว่าเพื่อนนี่ไม่ปิดแล้วนี่
อุ้ยลืมลืมลืมขอโทษขอโทษ อุ้ยยกนี่ปิดน้ำบ่ฮอด
ไปแล้วนะ
เพื่อนๆก็คงจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าวิธีการลดโลกร้อนของเพื่อนๆกลุ่มเรามีอะไรกันบ้างนะครับ จากที่เพื่อนๆทุกคนได้ปฏิบัติไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้ทำกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อโลกเรานะครับแล้วก็เพื่อประหยัดพลังงานของตัวเราเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ